สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านคะวันนี้รายการ Big Map Variety Variety สำหรับคนชอบเที่ยว เราพาทุกท่านมาทำบุญกันค่ะ แต่ทีนี้เราจะมาทำบุญกันที่ไหนนั้น ต้องขอข้อมูลจากทางพี่ก๊อฟนะคะ พี่ก๊อฟคะวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
อยู่ที่วิหารแก้วร้อยเมตรวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีครับ
อ๋อ ในวัดท่าซุงเนี่ยมีอะไรที่โดดเด่นบ้างคะลองอธิบายให้ฟังหน่อย
พระพุทธชินราชนะครับที่อยู่ที่ในทิศเบื้องหน้าของผม
ค่ะ
ก็คือเป็นพระถือว่าเป็นพระมหาลาภเลยที่วิหารแก้วร้อยเมตรที่อยากจะให้มาสักการะกันกับคณะทัวร์บุญญาณเทพครับ
ค่ะ อืม ค่ะทีนี้อยากให้พี่ได้เล่าถึงความเป็นมานิดนึงว่าที่มาของ พระพุทธรูปนะคะที่อยู่ด้านหลังคืออะไรคะ
บุรพาจารย์ของพระเดชพระคุณพระราชพรหมยานหลวงพ่อฤาษีนะครับก็คือหลวงปู่ปางวัดบางนมโค
ค่ะ อ่า
ท่านเคยสร้างพระคำข้าองค์ขนาดห้านิ้วเนี่ย แล้วก็ให้พระที่เขาอยู่ในวัดเนี่ยขอลาภกันเกี่ยวทางด้านสักการะหรืออาหารเนี่ยไม่ขาดจากวัดเลยและที่อยู่ทางด้านขวามือเนี่ยก็คือจะเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับอานิสงส์ก็คือหลวงพ่อเนี่ยให้ถวายเหรียญทองคำเหรียญทองคำก็คืออย่างน้อยเนี่ยข้างในเนี่ยต้องเป็นทองเหลือง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หุ้มด้วยทองคำเปลว
เรียกได้ว่าถ้าเกิดใครที่ได้มาที่นี่และได้มีโอกาสมาถวายเหรียญที่เป็นทองคำนะคะก็เสมือนว่าเราเนี่ยได้ถวายทองคำให้กับพระพุทธศาสนา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งอานิสงส์ผลบุญนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยมีความคล่องตัว
มีความคล่องตัว
รวยขึ้นหรือใครที่ติดขัดอยู่
อาจะมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น
ในบริเวณวัดเนี่ยได้ข่าวว่ามีเยอะมากเลยในหลายๆจุด
จุดต่อไปนะครับก็จะเป็นตู้วิรัตโย หมายความว่าก็คือย่อมาจากคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า
ค่ะ
คาถานี้ก็คือเป็นคาถามหาลาภบุคคลที่ทำได้คือนายประยงตั้งตรงจิตครับเป็นศิษย์คนแรกของหลวงปู่ปานนะครับแล้วก็การสร้างวัดเนี่ยหลวงพระเดชพระคุณพระราชมยานเนี่ยท่านก็ว่าคาถานี้มาเรื่อยๆจนกระทั่งก็ได้คาถาเงินล้านจากองค์สมเด็จที่อยู่ข้างบนครับ
เรียกว่าก็คือท่านหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ หรือพระราชพรหมยานเนี่ยก็คือได้ได้คาถามาเป็นคาถาชื่อว่าคาถาเงินล้าน
ได้คาถามา ถือว่าเป็นคาถาจากข้างบนโดยประทานมาให้โดยจริงให้ลูกหลานไทยโดยเฉพาะเพื่อบรรเทาเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองครับ
นะคะ อืม แล้วในบริเวณนี้คะเรายังมีอะไรอีกคะ
พอหมดจากตู้วิรัตโยนะครับเราก็จะไปถวายสังฆทานเมื่อถวายสังฆทานกันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปกราบสรีระสังขารของพระราชมยานหรือหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงอย่างน้อยเนี่ยเอาไว้ให้ลูกหลานเนี่ยเกิดความคล่องตัวและขอขมากรรมกับท่านนั่นเอง
เอาละค่ะน่าสนใจมากเลยนะคะยังไงเดี๋ยววันนี้เราตามคณะเว็บไซต์ญาณเทพไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเรามีกิจกรรมอะไรบ้างตามกันไปเลยค่ะ
มาเลยครับ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วิหารแก้วร้อยเมตรนะครับ เมื่อสักครู่นะครับแอดมินกอฟพาคณะทัวร์บุญญาณเทพกว่าร้อยชีวิตนะครับ ไปกราบนมัสการพระพุทธชินราช พระประธานในวิหารแก้ว และได้ทำการถวายเหรียญทองคำนะครับ เชื่อกันว่าใครที่ถวายเหรียญทองคำนี้นะครับ จะมีอานิสงส์นะครับ สะท้อนถึงสวรรค์ชั้นจุฬามณีคำว่าไม่มีไม่ได้ไม่สำเร็จ ยากจนจะไม่เกิดขึ้นกับพวกเราใช่ไหมครับ จากนั้นนะครับเราก็พาทุกท่านนะครับทำบุญบริจาคนะครับยี่สิบบุญนะครับที่เรียกว่าการหยอดตู้วิราทโยนะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วเราก็พาทุกๆท่านนะครับ มาถวายพระเงินพระทองนะครับ แล้วก็เครื่องจตุปัจจัยไทยทานนะครับ มากมายเลย ในการนี้นะครับ หลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสวัดท่าซุงนะครับ ให้เทศนาธรรมกับพวกเราด้วยนะครับ และเมื่อเราถวายเสร็จนะครับ เราก็พาทุกๆท่านไปกราบสรีระสังขารของหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่ไม่เน่าเปื่อยนะครับ ถ้ากล้องมองไปนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ จะอยู่ในโลงแก้วด้านหลังนะครับ สวยงามมากๆนะครับและญาณบารมีของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ หรือพระราชพรหมยานก็ยังอยู่ที่นี่ เชื่อได้เลยนะครับ ว่าถ้าใครได้มาเที่ยวมาทำบุญที่วัดท่าซุงจะเกิดการปรีติชื่นมื่นนะครับ มีแต่ความสุข แน่นอนเลยครับ ลูกหลานหลวงพ่อทุกคนนะครับ ไม่มีใครจนนะครับคำว่าไม่มีคำว่าไม่ได้คำว่าไม่สำเร็จจะไม่ปรากฏกับเราตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกๆท่านนะครับไปทำพิธีเขียนชื่อลอยเคราะห์สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาตรงด้านหน้านะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะพาไปที่มณฑปวิสมเด็จองค์ปฐมนะครับเดี๋ยวตามกันไปเลยครับ
วางใจให้รัชตาคลินิกดูแลคุณนะครับ
ตอนนี้นะครับผมพาทุกๆท่านมากราบสมเด็จองค์ปฐมนะครับหรือพระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่งนะครับที่มณฑปสมเด็จองค์ปฐมครับวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะผมนั่งอยู่ข้างๆอาจารย์นัทซุปตายันเทพอาจารย์นัทครับพาลูกศิษย์มาทำบุญวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ถือว่าปิติยินดีครับแล้วก็มีความสุขครับเพราะว่าทุกๆคนเนี่ยมากันด้วยจิตน้อมจิตน้อมใจตั้งใจมาเพื่อที่จะมารับพรจากองค์ปู่ฤาษีลิงดำนะและผมก็เชื่อว่าหลายๆคนได้รับรวมถึงพี่อ้ำด้วยแล้วก็แอดมินก๊อฟด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
นะถามแอดมินก๊อฟดูสิฮะเขาวันนี้เขาจะปิติเป็นพิเศษและผมรู้สึกอย่างนั้น
ใช่
นะ
วันนี้ทุกคนนะครับปิติจริงๆครับแม้ว่าแดดจะแรงแค่ไหนนะครับแม้ว่าฝนจะตกแค่ไหนนะครับเมื่อเรากราบไหว้สรีระสังขารหลวงพ่อเสร็จแล้วนะครับเหมือนฟ้าเป็นใจให้เรานะครับฝนหายตกในฉับพลันนะครับเราก็ได้มากราบนะครับพระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่งนะครับหรือสมเด็จองค์ปฐมนะครับอยากให้กล้องนะครับมองเข้าไปด้านในนะครับท่านจะเห็นถึงความวิจิตรสวยงามมากๆนะครับนอกจากความสวยงามนะครับยังมีความร่มเย็นศักดิ์สิทธิ์นะครับยุ้ยมากี่ครั้งแล้วครับ
จริงๆก็มาหลายครั้งแล้วนะคะ ก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่เรียกว่านับได้ว่าเป็นครั้งที่สามหรือครั้งที่สี่
ขออะไรครับ
ก็ เรียกได้ว่าเราเราขอในเรื่องที่เป็นไปได้เอาเอาเบื้องต้นก่อนก็เรื่องของหน้าที่การงานเรื่องความคล่องตัวทุกๆอย่างเงี้ยค่ะ
ผมมีข้อแนะนำให้กับลูกทัวร์ทุกท่านด้วยนะครับ อย่างน้องยุ้ยขอหลาย ๆ เรื่องนะครับ จริง ๆ แล้วที่นี่มีเคล็ดนะครับ อยากให้สำเร็จนะครับ ขอเพียงเรื่องเดียวนะครับ เช่น ท่านปรารถนาความเป็นเศรษฐี บอกท่านไปเลยครับ ผมขออานุภาพของสมเด็จองค์ปฐมดลบันดาลให้ผมเป็นเศรษฐี สิบ ล้านร้อยล้านในเร็ววันนะครับคำว่าจนคำว่าไม่มีไม่ได้ไม่สำเร็จ อย่าให้บังเกิดกับพวกเราทุกคนนะครับ วันนี้ทุกๆคนปิติไหมครับ ใครมาแล้วหลาย ๆ ครั้งยกมือหน่อยครับ ใครยังไม่เคยมาบ้างครับ วันนี้นะครับผมจะบอกเลยนะครับว่าอานิสงส์และพุทธคุณนะครับของสมเด็จองค์ปฐมนะครับ ท่านจะบันดาลโชคลาภและทรัพย์ให้ท่านนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนนะครับ หันไปมองที่พระเนตรพระกรรณพระพักตร์ของท่านหน่อยได้ไหมครับ แล้วขอให้ทุกท่านนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ขอโชคลาภบารมีจงบังเกิดกับทุกท่านนะครับ รวมถึงท่านผู้ชมรายการ Big Map Variety ด้วยนะครับ อธิษฐานตามพวกเรานะครับ มาเลยครับ และนี่นะครับก็คือ ลูกทัวร์ของเรากำลังขอพรอยู่นะครับ ปรารถนาในโชคลาภปรารถนาในทรัพย์นะครับ พุทธคุณของท่านนะครับ หนุนนำและดลบันดาลให้ทุกคนนะครับ ไม่อับจนมีโชคมีลาภในเร็ววันและเดี๋ยวสักครู่นะครับ เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับอาจารย์เว็บไซต์ยันเทพ ดอท คอม นะครับ พาไปไหว้หลวงพ่อไหลมาเทมานะครับ หรือชื่อหลวงพ่อเงินไหลมาเทมาที่วิหารพระยืนสามสิบศอกครับ เดี๋ยวตามกันไปครับ
นี้เราก็อยู่กับอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นอาจารย์ที่ทรงคุณวุฒินะคะในเว็บไซต์ยานเทพ ดอท คอม เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับอาจารย์ดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ อาจารย์เก่ง
สวัสดีครับ
อาจารย์เก่งไขรหัสกรรมถูกต้องไหมคะ
ครับ ถูกต้องครับ
ค่ะ อยากให้อาจารย์พูดถึงหน่อยค่ะว่าแนวทางของอาจารย์นะคะหรือว่าศาสตร์ในการช่วยเหลือคนของอาจารย์เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมอาศาสตร์ของของผมนะครับ
ค่ะ
คือการเน้นที่กรรมครับเมื่อเราดูดวงแล้วเราพบแล้วนะครับผมจะหาทางดับเหตุนั้นนะฮะคือวิธีการแก้ไขนะครับรวมถึงการชี้แนะต่างๆนะครับให้ชีวิตดีขึ้นคือการขมากรรมนี่นะครับตามที่ผมนะฮะ
ค่ะ
ร่ำเรียนครูบาอาจารย์มาท่านบอกว่าเป็นจุดสำคัญนะครับ
ค่ะ
เพราะ หนึ่งนะครับเมื่อชีวิตเรามีทุกข์เนี่ยนะครับ อาทิเช่นนี่คือทุกข์นะฮะนี่คือนี่คือบาปอันนี้คือบุญนะครับ
ค่ะ
เมื่อมันแตะกันเมื่อไหร่เนี่ยชีวิตคุณมีปัญหาเมื่อนั้น นะครับคุณกล่าวขออโหสิกรรมเนี่ยนะครับเจ้ากรรมนายเวรกลับแล้วนะครับบาปมันจะลง
ค่ะ
แล้วคุณน่ะมาทำบุญนะครับเร่งบุญให้มันหนีบาปมันห่างกันเงี้ยมันไม่แตะกันเพราะฉะนั้นชีวิตคุณดีแน่นอนแต่เราต้องประกอบด้วยทานศีลภาวนาประกอบนะครับชีวิตรับรองว่าดีครับดีแน่นอนมีความสุขนะครับยังอยู่ที่องค์ประกอบอีกหลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นการตรวจดวงนะครับสื่อจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
สื่อนะครับจากองค์ต่างๆที่ว่ามาคุ้มครองดูแลนะครับ ท่านใดสงสัยเอ๊ะเราเป็นอะไรทำไมมีอาการแปลกๆลองสอบถามได้นะครับ
เรียกได้ว่าถ้าท่านผู้ชมท่านไหนนะคะอยากจะปรึกษาปัญหาชีวิตกับอาจารย์เก่งนะคะทำไมถึง มีปัญหาชีวิตเยอะเหลือเกินมันเป็นเพราะกรรมอะไรก็ลองติดต่ออาจารย์ได้นะคะตามช่องทางนะคะคือเว็บไซต์ยันเทพ
ครับผม ได้ครับ
ดอท คอม นะคะตามด้านล่างตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์เก่งมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม โอเคยัง
วางใจให้รัชสิตาคลินิกดูแลคุณนะครับ
เอาละค่ะตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันคะพี่ก๊อฟ
วัดเขาสแกกังจังหวัดอุทัยครับ
แล้วเรามาทำอะไรกันที่นี่คะ
มาขอขมากรรมกันตรงนี้ครับที่วัดเขาสแกกัง
อืมอย่างด้านหลังนะคะตอนนี้ที่กำลังมีพิธีการขอขมากรรมอยู่อยากให้พี่ก๊อฟอธิบายนิดนึงค่ะว่าการขอขมากรรมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ด้านในก็คือเป็นสมเด็จพระมหาชนกนะครับ
ค่ะ
อของสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ
อืมค่ะ
ก็ให้ท่านเป็นตัวแทนในการขอขมากรรมต่อแผ่นดิน
เพราะอะไรทำไมเราต้องขอขมากรรมอะคะ
ก็เราไม่รู้นี่ว่าเราเคยคิดไม่ดีกับเชื้อพระวงศ์เคยคิดไม่ดีกับสิ่งที่มองไม่เห็นทั้งหลายเราต้องขอขมากรรมเพื่อให้ท่าน ให้เรากลับตัวเป็นคนใหม่เป็นคนดีสืบไป
เห็นว่าขอตั้งแต่อดีตชาติเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับทั้ง ไล่ลงมาตั้งแต่อดีตชาติทั้งปัจจุบันเลย เพื่อเราจะสร้างเหตุให้มีอนาคตที่ดีขึ้นครับ
แล้ววันนี้ทั้งวันเนี่ยเราไปทำอะไรกันมาบ้างคะ
โอ้โหวันนี้ปิติยินดีนะครับเริ่มจากมาถึงวัดท่าซุงก่อน
อืม
ทำพิธีถวาย ขนมปังที่หน้าโบสถ์เพื่อแก้วิชาและอาถรรพ์
อืม
จากนั้นนะครับเราก็ไปทานข้าวที่ร้านอาหารพรมท่าซุงจากนั้นเราก็เดินไปที่ ตึกรับแขก
ค่ะ
ถามว่าตึกรับแขกมีอะไรมีอะไรดีเป็นสิ่งที่เว็บไซต์ยันเทพ ดอท คอม ครับอยากจะแนะนำท่านผู้ชม ตรงนั้นนะยังมีวัตถุมงคลที่ยังหลงเหลืออยู่สมัยที่พระเดชพระคุณพระราชพรหมยานท่านได้ปลุกเสกเอาไว้อธิษฐานจิตเอาไว้ทำพิธีเอาไว้
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีหนังสือตลอดจนซีดีแล้วก็ยาสมุนไพรต่างๆครับจำหน่ายอยู่
ค่ะ
ครับ แล้วพอหมดตรงนี้เราก็จะมุ่งหน้าสู่วิหารแก้วร้อยเมตรไฮไลท์นี่คือถวายเหรียญทองคำกับสังฆทานชุดพิเศษเพื่อยกระดับชีวิตให้มันสูงขึ้น
อืม อืม
แล้วเราก็ไปกราบสรีระสังขารพระเดชพระคุณพระราชพรหมยานครับหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงแล้วเราก็มูฟเนี่ยนั่งรถสองแถวกันมาเนี่ยมาถึงที่วิหารสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเจ้าสิกขีที่หนึ่งครับบรมปฐมครับ
ค่ะ
เพื่อที่ถวายพานพุ่มประดับเพชร
อืม
เขาเรียกว่าชุดจักรพรรดิครับเหมือนเราถวายแก้วจักรพรรดิ
เรียกว่าวันนี้ก็คือมากันเต็มที่เลย
เต็มที่และจัดเต็มให้ลูกทัวร์เลยครับ
ค่ะ
แล้วก็ท่านผู้ชม
อยากจะให้แอดมินนะคะลองเชิญชวนท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
ก็ผมอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ แม้ไม่ได้มากับทัวร์เรา
ค่ะ
แต่ก็ขอให้ให้ดูทัวร์เราเป็นแบบอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นการไหว้พระก็ดีการสักการะพระก็ดีครับเราจะต้องบูชาพระรัตนตรัยเป็นหลักก่อนจากนั้นสมาทานศีลห้ากันเมื่อเรามีศีลบริบูรณ์ครบแล้วเนี่ย
อืม
การขอพรอะไรก็สำลิดผมแทบไม่ต้องใช้ธูปเลย
เรียกได้ว่าต้องขอขอบคุณนะคะทางแอดมินนะคะแอดมินกอล์ฟแล้วก็แอดมินอ้ามนะคะที่ได้พาพวกเรามาทัวร์บุญกันในวันนี้
ยินดีเลยครับ
นะคะแล้วก็สำหรับในโอกาสหน้านะคะทางรายการ Big Map Variety เราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนนั้นนะคะติดตามดูกันสำหรับวันนี้นะคะยุ้ยแล้วก็แอดมินกอล์ฟนะคะ
อ่าแล้วเป็นแอดมินพี่อ้ำอยู่ข้างใน
อ่าอยู่ข้างในตอนนี้กำลังขอขมากรรมอยู่นะคะ
อืมเขาเข้ามากัน
ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ